<coughs> สวัสดีพี่น้องชาวออสตูดที่น่ารัก แล้วก็เจอกันอีกแล้วในยามเย็นอันสดใส และแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาหาการเป็นอันดับหนึ่งของหนวดขาวว่าจะเป็นอันดับหนึ่งตัวตีพื้นหรือเปล่า มาเจอกับตัวตึงระหว่างโอบิตูด ที่ยึดถืออันดับหนึ่งมาอย่างยาวนาน และก็เป็นอมตะอันดับหนึ่งตัวตีพื้นตลอดกาลอีกด้วย บอกคำเดียวว่าหนวดขาวนี่รับศึกหนักจริงๆฮะ ระหว่าง หนวดขาวร่างหนุ่มน้อยแต่ก็มีหนวดอยู่ดีสรุปมันหนุ่มหรือมันแก่ฟะเนี่ย ก็คือเอกลักษณ์ของเขาคือหนวดที่ยาวเฟี้ยวไม่ใช่หำนะหนวดนะฮะ และที่แน่ๆเลยมาเจอกับตัวตึงอย่างโอบิตูด รับรองว่าหนวดขาวเนี่ยเจอศึกหนักแน่นอนโอ้โห ศึกหนักจริงๆครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ตึงจัดๆแถมราคาวางนั้น5 ล้านซะด้วยโอ้โหแพงซะเจี้ยเลยแพง และต่อให้4ตัวพี่ก็เฟี้ยวขนาดหนักจริงๆว่าลงไม่มีทางตันหรอกนะ <laughs> จะตัน8ตัวนะแล้วก็แทบจะไม่มีวันอ่ะ อันนะ
2 hours later.
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้มรวดเร็วทันใจพร้อมบริการต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้าเยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать если.
เราก็มาอยู่ในเว็บที่เราเนี่ยปั๊มตัวเงินได้อย่างตันหมดแล้วและนี่ก็คือโอบิตูดที่กำลังใช้แส้ฟาดตูดอย่างโหดร้ายดังแปะแปะ จนศัตรูนั้นตายยกแผงด้วยการโจมตี ที่แบบทรงเขาเรียกทรงกลวยแบบมีฮอกเลยนะครับในการเอาแส้ฟาดหน้าดังแปะแปะด้วย damage 1,473,914 หน่วยโอ้ยบอกคำเดียวว่าแม่งตึงนะฮะและรอบนี้แล้วก็พี่หนวดขาวเราไม่ยอมแน่นอนฮะ ในการเอาแส้ฟาดอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเจอเงาพี่ไอ้น้องเงาพี่ก็ฟาดได้เหมือนกันครับในการเอาเงาฟาดของเขาที่โคตรรุนแรงและอลังการด้วย damage ที่แสนอลังการที่จะมายึดอันดับหนึ่งตัวตีพื้นอย่างนั้นเหรอ และนี่คือบักกุยดิบของเขา ในการต่อยพื้นหนึ่งทีก็แบบเบิ่มๆเลยฮะเพียงแล้วก็เปลี่ยนท่าเป็นการฟาดฟัน ฟาดเข้าไปที่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายแล้วก็แตกกระจุยกันเลยครับระหว่างโร อากาศใช่ไหมเพลงในการทุบอากาศแตกและลวดหลาวด้วยผลปีศาจที่แสนรุนแรงของเขาสนผลอุลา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 ผลอะไรวะ <laughs> ผลอุลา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 นะครับผม สรุปมันผลอะไรวะผลอุลาลาลา ในการกระแทกน้ำแตกกระจายเต็มพื้นที่ในการทุบเข้าไปที่พื้นและก็ดูดน้ำจากพระสุธาขึ้นมากระจายบนอากาศ เดี๋ยวนะมันเอาน้ำจากไหนมาวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ได้กระแทกจนน้ำบาดาลขึ้นมาสู่ภาคพื้นดินและนี่คือท่าที่อลังการของเขา ในการทุบพื้นและก็กระเด็นน้ำบาดาลขึ้นมาฮะ แล้วก็ถ้าอัพตันแล้วก็บอกคำเดียวท่าของเขาจะตึงเชี่ยๆในการกระโดดง้าวผลปีศาจของเขาแล้วก็ฟาดลงพื้นโดนพื้นแตกกระจายและน้ำกระเซ็นเข้าสู่เบ้าหน้าอย่างทุกข์ทรมาน บ้าม บอกคำเดียวชุ่มฉ่ำร่างกายจริงครับ โดย damage ที่แสนรุนแรงและอลังการของเขาประมาณ5ล้าน บอกคำเดียวว่ามากกว่าโอบิโตะอัพ5ล้านอีกครับคือ damage พอๆกับตัวเงินที่อัพโอบิโตะอะแม่งตึงฮะ ผมต้องปรับคูณ2เพื่อทำการดูตัวละครตัวนี้ในการกระโดดกระทืบ อย่างโหดร้ายแบบตึงๆทำไมปรับคูณ2รับรองว่าช้าแน่นอนฮะเมื่อปรับคูณ2แล้วจะตีประมาณ 3.25 วิป่ะวะประมาณ 3.25 นะครับโดยประมาณเฮ้ยไม่ใช่ดิ 3.35 ป่ะน่าจะประมาณนะครับในการกระโดดเอาเงาฟาดแล้วก็พื้นดินแตกกระจายฮะ แบบโคตรตาตะลึงจนผมได้อ้าปากค้างผมต้องอัพอีกตัวให้มันตันครับ เพราะว่าการโจมตีของเขาแต่ละครั้งนั้น หนักหน่วงจริงๆ พิงเพลงพิงเพลง ผมต้องอ้าปากค้างและตะลึงกับ damage ของเขาครับ ผมต้องไม่ไหวอีกแล้วแล้วก็ตัดข้าม wave นี้ไป
5 minutes later.
และแล้วเราก็ตัดมาช่วง wave 45 ผมเลยทำการหมุนตัว 360 องศาเพื่อดูพี่หนวดขาวแกกำลังโดดทุบพื้น ผมก็เลยวางตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวเพื่อทำให้มันตึงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะแต่แอร์ก็ไม่สามารถตีได้ไง ตัวตีพื้นจะไปตีแอร์ได้ยังไงฟะและนี่ก็คือ damage ของเขา แบบตาตะลึง จนหลายคนอ้าปากค้างด้วย damage 5,044,410 หน่วย และก็วิการโจมตี 6.75 กับระยะ 95 แบบโคตรน้อยนิด แต่ก็แลกกับวง LE ที่เบิ่มๆพอสมควรแต่สู้โอบิตูดไม่ได้อะนะ วง LE ที่ใหญ่พอสมควรและพอสมเขตสมผล กับ damage 5 ล้านของเขา ในราคาเนี่ยพออัพโอบิตูดตึงตัวกันเลยทีเดียวกับ damage ของระดับรุนแรงของเขานั่นเองนะฮะ และเลเวลของเขาก็ 175 แน่นอนเพราะพี่ได้เล่นตันตลอดอยู่แล้วนะ บอกคำได้ว่าพี่เนี่ยเล่นของเบิ่มแน่นอน ทำไมเบิ่มแล้วก็พี่เอามาแน่นอนฮะ ดู damage ของเขาจนอ้าปากค้างไปซะ และ ก็ถือยึดติดกับ damage 5 ล้านนี่ไปว่าทำไมซูมนานจังวะ damage 5 ล้านเนี่ยฮะ เห็นแล้วมันอึ้งอย่างนั้นแหละ และเห็นก็หลายคนก็อาจจะอึ้งจนอ้าปากค้าง เพราะ damage ตัวละครตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้โหตัวนี้ขี้ดินกระเด็นแบบเพียบเลยนะครับ ผมต้องปรับ Animation Effect ออกไปแบบระดับปานกลางอย่างนั้นเหรอ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เครื่องผมอาจจะค้างได้นั่นเองนะครับ ในการกระโดดฟาดง้าวทีละครั้งของเขา และฝั่งนี้ก็คือโอบิตูด ทำการเสกลูกบอลระเบิดขีปนาวุธปรมาณูสีม่วงของเขา สีม่วงใช่ไหม มันเกย์หรือเปล่าวะเนี่ย ระเบิดขีปนาวุธสีม่วง พร้อมกับติดสถานะเผาไหม้สีดำโดยเผาน้ำซีอิ๊ว เผาผลาญสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านด้วยไฟน้ำซีอิ๊วแบบโคตรตาตะลึง ผมต้องทำการหมุน360องศา เพื่อเห็น damage ได้อย่างชัดเจน ผมเลยทำการเบาเป็นระดับปานกลางพอนะครับ เพราะว่า หนวดขาวนั้นไม่ตึงนะฮะ ดูครับตอนนี้ก็ wave ที่ 50 แล้ว ก็สามารถอัพได้แค่ 3 ตัวนะ เดาว่า 3 ตัวนะครับ ด้วย damage ที่แสนรุนแรง 3,643,027.92 แล้วก็วิการตี 5.4 ระยะ 115 หน่วยแบบโคตรตาตะลึง จนหลายคนนั้นอ้าปากค้างเลยครับว่าแม่งตึงเชี่ย ตึงจริงๆครับน้อง ในการเอาแส้ฟาดแต่ละครั้งของเขา จนทำให้ผมนั้นอ้าปากค้างจริงๆครับ ทำไมอ้าปากค้างบ่อยเหลือเกิน อ้าปากค้างไม่ใช่อะไรง่วงนอนนี่ <laughs> เฮ้ยมึงอัพตันได้2ตัวเย็ดเข้ใน wave ที่54นั้น ตอนนี้โอบิตูดนั้นอัพตันได้แค่2ตัวเองครับน้องๆ ผมต้องรอไป wave 100กว่าเลยแหละเพื่อโอบิตูดนั้นจะตันอ่ะ <laughs> มันจะตันอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นไปไม่ได้อะครับน้องๆ8ตัวเนี่ยลาก่อย
2 hours later.
และแล้วเราก็ตัดมาในช่วงหลังเกมใน wave 75 แบบโคตรตาตะลึง ในการชาร์จบนเกงกีอันใหญ่ยาวอันใหญ่ยักษ์ของเขา และฝั่งนู้นก็ในการฟาดง้าวหนวดขาวแบบโคตรตึงครับ ในการตีอากาศจนสายฟ้าช็อตกระจาย และ animation effect กระเด็นมาฝั่งนี้กันเลยทีเดียวฮะ โอ้โหต้องการแอร์ได้อย่างหนูหนีและสูสีคู่ขี้จริงๆครับ ไม่อย่างนั้น ไม่ตุยฮะโอ้โหแสบผิวเหลือเกิน ฝั่งนี้ก็ฟาดฮาคิอย่างทุกข์ทรมาน และแอร์ก็กำลังวิ่งผ่านหน้าบ้านไปครับ บอกเลยว่าต้องใช้ตัวละครกันแอร์อย่างเบิ่มๆคือลือแพ้บวก buff อีกต่างหาก ไม่อย่างนั้นแอร์ไม่ตายฮะ เพราะแอร์ไม่มันอึดเกินไปครับน้องๆ โป้มตายซะ ตอนนี้แอร์ก็แตกกระเซ็นด้วยการทำช่วยเหลือของโรเจอร์กับคิระ สองตัวละครตบแอร์แบบโคตรตึง ผมได้ทำการระเบิดไปครับ แล้วตอนนี้ล่ะตันแค่4ตัวเองครับผม แต่ฝั่งผมนั่นแล้วก็ ตันหมด8แล้วนะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าตัน8จริงๆนะฮะ ผมก็เลยทำการที่จะเบาเอฟเฟกต์ระดับต่ำสุด เพื่อเห็นศัตรูที่กำลังวิ่งผ่านหน้าบ้านมาแบบโคตรตาตะลึงและเห็นด้วยสองตาของผม My God ตึงเกิน ผมก็เลยวิ่งเข้าไปโดดเรื่องด้านบนเพื่อจะดูทั้งสองฝ่าย แบบติดเลือดเผาไหม้โอบิโตะ และฝั่งนี้แล้วก็อ๋อตายกี่ตัวเนี่ย4เฮ้ยตัน5ตัวแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้โอบิโตะคุงนั้นตัน5ตัวแล้วครับ แต่ damage ต้นเกมของผมนั้นแม่งตึงเกินนะฮะ ผม damage ตามแบบนำโด่งกันเลยทีเดียวฮะตอนนี้ เอาแล้วกำลังวิ่งมาครับ แล้วก็ติดไฟน้ำซีอิ๊วตายก่อนฮะ และหนวดขาวก็ไม่พอใจโดดทุบเบ้าหน้าศัตรูและกระเด็นขึ้นมาฝั่งนี้ครับ ตึงเกินไปไหม ในเวลที่ 80 แบบรวดเร็วครับ แต่ฝั่งของโอบิโตะนั้น ก็แทบไม่หลุดมาแต่หน้าแม้แต่น้อย โอ้โหโดน slow ไปแต่ก็ไม่รอดครับผม ทางฝั่งของหนวดขาว แตกกระจาย
อ่ะฮือ ตึงเกิน
บอกคำเดียวว่าหนวดขาวเป็นฝั่งพ่ายแพ้อย่างสวยงามแล้วก็อย่างตึงเชี่ยๆคือพ่ายแพ้อย่างราบคาบเลยนะฮะ ก็คือทางฝั่งของโอบิโตะนั้น มีการเผาไหม้น้ำซีอิ๊วสีดำแบบรุนแรงเกินไป และตอนนี้เขาก็ตันแค่5ตัวครับ ไม่นะ ตันแค่5ตัวก็สามารถชนะ ทางฝั่งของหนวดขาว ทั้งหมด8ตัวละครได้อย่างราบคาบจริงๆครับ ตึงเกินปุยมุ้ยล่ะครับเนี่ย
เกินไป
ผมก็เลยทำปิดคลิปแม่งเลย
What? What the fuck?